สำหรับ ลูกเพจนะครับแฟนเพจที่ดูคลิปนี้อยู่เมนูโรตีกล้วยไข่กับชาเย็น
สวัสดีกเย็น
ปกติมันจะหนึ่งร้อยบาทเราลดไปเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอะตอมนะครับ
จีมาค่ะ
เมื่อก่อนเป็น graphic designer แต่ว่าด้วยความที่เบื่อเบื่อการทำงานออฟฟิศอะว่าแบบอ่ามันต้องออกเข้าเช้าออกเย็นเข้าเช้าออกเย็นก็เลยออกมาหาพยายามออกมาหาอะไรที่เป็นทำให้เราเรามีอิสรภาพทางการการเวลามากขึ้นส่วนใหญ่จริงๆมองเรื่องเวลามากกว่าเพราะว่าเราไม่ชอบทำงานที่เป็นเวลา อืมก็เลยมาเริ่มทำธุรกิจอาหาร ส่วนสำหรับผมนะเรามองเห็นว่าห้างมันเพิ่งเปิดใหม่ศักยภาพมันน่าจะโอเค เราเริ่มจากหนึ่งร้านก่อนแล้วก็ค่อยขยายขยายขยายขึ้นเรื่อยๆห้างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมุสลิมมุสลิมเราเนาะ
ใช
เป็นห้าง่ที่มุสลิมเรามาเดินเยอะมากซึ่งซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันเนาะเราก็ไปเดินมาหลายห้างไม่เคยเห็นห้างที่มีมีมุสลิมมามาเยอะขนาดนี้เหมือนกัน อ่าจริงๆแล้วเรามองเรามองเรามองทุกทุก target เนาะเหมือน target หลักเราจะเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่มาเล่เซียไต้หวันเกาหลีแล้วก็มีพวกอาหรับตะวันออกกลางบ้างนิดหน่อย
ใช เปิดเมื่อปีปลายปีหกสอง
อืม หกสองใช่ครับตั้งแต่ปีหกสองยันถึงปัจจุบันเลย
ใช่
จริงๆนี่ช่วงโควิดนี่ต่างกับปัจจุบันมากเลยเนาะคือไม่มีคนเลยคือแบบนั่งแบบเออแต่ที่เราก็ยังเปิดอยู่เพราะว่าหนึ่งคือเรามีน้องๆเนาะมีน้องๆที่ร้านที่ที่เราต้องเราต้องนึกถึงเขาแหละว่าถ้าเราปิดไปปุ๊บแล้วเขาเขาจะอยู่ยังไงด้วยความที่เป็นโควิดนะช่วงนั้นมันต้องกักตัวต้องนู่นต้องนี่เขาก็จะไม่เดินทางไปไหนกันถ้าเขาอยู่เขาก็เสียค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่แล้วก็อ่ะ ถ้างั้นเราก็เปิด เปิดไปก็เจ็บไป <laughs> แต่ก็ต้องทนนะครับมันก็แบ่งไว้ก็อย่างที่บอกครับว่า เราจะส่งบททดสอบมาเสมอและเตรียมสิ่งที่ดี่ไว้หลังจากนั้นมาเสมอ
ใช
ก็
ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก <laughs> จนจนมันตกผลึกออกมาเหมือนกันแหละเราเราก็เหมือนเดิมครับเราก็ใช้
ไปตะเวนกินมาหมดแล้ว
part เนื้อที่มันดีที่สุดอย่างน่องลายอย่างเนื้อตุ๋นที่ใช้เป็นแก้มวัวอ่าเนื้อสดเราก็ไม่ได้ใช้เศษเนื้อแล้วก็เอาเนื้อเอาเนื้อเป็นชิ้นๆมาหั่นมาสไลด์มาเออมาทำเองทุกอย่างมันมันก็เลยออกมาโอเคส่วนน้ำซุปนี่ก็เราตั้งใจเคี่ยวเนาะเราไม่ได้ทำแบบขอไปทีคือ ห้าหก ชั่วโมงเราก็ทำ เนื้อตุ๋นกับเอ็นแก้วครับที่ที่ใช้เวลาตุ๋นค่อนข้างนานซึ่งมันจะมีความนุ่มละมุนแล้วก็ซึมเข้าเนื้อมากต้องลองไปชิมดูตัวน้ำซุปครับตัวน้ำซุปก็เราก็จะใช้เป็นน้ำซุปที่ใช้กระดูกวัวเลยกระดูกวัวต้มเคี่ยวประมาณ
กระดูกวัว
ห้าถึงหก ชั่วโมง ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
ใช่
สำหรับ ลูกเพจนะครับแฟนเพจที่ดูคลิปนี้อยู่เราสองคนเนาะเรามอบส่วนลดให้กันดีกว่าสำหรับเมนูโรตีกล้วยไข่กับชาเย็น
เย็น
ปกติมันจะหนึ่งร้อยบาทเราลดไปเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่แชร์แล้วก็โชว์มาให้น้องที่หน้าร้านดู เรียกรับส่วนลดได้เลยครับ
ที่ ICONSIAM นะคะ มีอาหารใต้เป็นอาหารสี่ภาคแต่ของเราอยู่ภาคใต้ค่ะ ชั้นจีมีทั้งหมดสี่ร้านร้านหมองบ้าวร้านบะหมี่เบตงร้านนอนเนื้อแล้วก็ร้านข้าวมันไก่ค่ะ อยู่โซนภาคใต้ค่ะแวะกันมาได้ชัดที่นี่ค่ะ ICONSIAM ค่ะ